ไปวันนี้ผมจะปามาเนี่ยนี่ให้กำนวนยำยำเห็ดเฟียงเห็ดฟางนะแบบสบับคน <laughs> คนอยู่ต่างบ้านต่างเมียงนี่นะแต่ถ้าว่าอยู่บ้านเฮาก็ไปใจกาดกำเดียวก็ได้มาแล้วเนาะเห็ดเฟียงเห็ดฟางนี่นะแต่ว่าต่างที่ผมอยู่นี่แต่มันจะเป็นเห็ดเฟียงกระป๋องจะนี่ครับนะแต่ถ้าว่าอู้ถึงเรื่องความสดก็บ้านเฮามันถึงสดกว่าอยู่แล้วเนาะแต่ว่านี่มันก็แก้แก้คัดได้อยู่นะ <laughs> พอหายากเนาะเนี่ยก็พอหันกาพอทางไหนมันก็ถือว่าก็ได้อยู่เนาะว่าโอเคอยู่นะกำนั่นกันว่าเขาพาเฮ็ดเฟียงเฮ็ดฟางเสร็จเรียบร้อยมันก็พาโคปอครับเนาะเขาก็จะมาซอยหอมแดงหอมบัวกันกันนี่อันหมูผักหมูไม้ที่จะใส่นี่เต้ก็จะมีหอมแดงหอมบัวแล้วก็ผักจี้ผักป้อมผักไผ่หอมด้วนเรียครับเนาะไปเตรียมเคียงเตรียมครัวเสร็จเรียบร้อยก็ไปตั้งหม้อขางก็เตรียมน้ำลงไปแล้วก็เอาหมูหักผักป้อมใบเบะกิ้วแล้วก็จะไข่เนาะตัวไอ้ก้นลงไปเลยขั้นตอนนี้เต้เขาจะใส่เกี๊ยแล้วก็กะปิให้สักหน่อยครับเนาะหลังจากนั้นเขาสังเกตพอที่น้ำมันครับเนาะถ้ากะปิมันในมันละลายเรียบร้อยมันก็เอาอย่างเอาเห็ดที่เขาเตรียมไว้น่ะนี่ลงไปต้มไปตุ๋นเออใจตุ๋นได้ต้มสักจำลำเนี่ยครับเนาะกำนั่นกันว่าเห็ดเขาได้ตีแล้วนะเขาจะมาปรุงรสกันต่อเลยก็จะใส่ชูรสพริกลาบสำเร็จรูปแล้วก็น้ำห้าครับเนาะน้ำห้าสักเล็กน้อยกำนั่นก็ลองจิลองจิ้มน้ำพอถ้ามันจับมันยังแล้วนะก็ดับแก๊สปิดไฟได้เลยแล้วก็ใส่หมูผักหมูไหม้ที่เขาเตรียมไว้นั่นน่ะนี่มันก็หมอกเอี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วพอหันกาง่ายบ่ง่ายตึกนั่นยำเห็ดเฟียงเห็ดฟางนี่ตักใส่ถ้วยใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนี่อันเสิร์ฟข้าวเนื้อฮ้อนมาจิมาจ้ำน้ำได้เลยถ้าได้เห็ดเฟียงเห็ดฟางแบบสดๆบ้านเฮานั่นซ้ำให้เนอะนี่นะอันนี้ขนาดว่าเป็นเห็ดเฟียงกระป๋องนะยังกรอบเหมาะขนาดครับเนอะมันจึงเหมาะสำหรับการเป็นกับข้าวยำแลงขนาดนะเมนูนี่นะว่างๆก็ลองเนี่ยลองแปลงมาครับเนอะยำเห็ดเฟียง